หลังจากการล่มสลายของ stablecoin หลากหลายสกุลในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดคุณคริสตาลีนา จอร์จิวาท่านผู้อำนวยการ IMF ก็ได้ออกมากล่าวในงาน World Economic Forum นะครับว่าอย่าเพิ่งหันหลังและสิ้นหวังไปกับคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าสกุลเงินประเภทคริปโตเคอเรนซีนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับและท่านยังคงชี้ให้เห็นด้านบวกของคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยครับ คุณคริสตาลีนา จอร์จิวาท่านกรรมการผู้จัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือ IMF ได้กล่าวในการประชุมประจำปีของ World Economic Forum ในเมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ท่านกล่าวว่าผู้คนไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงโลกของคริปโตเคอเรนซีโดยสิ้นเชิง แม้ว่า stablecoin ก่อนหน้านี้หลากหลายสกุลจะมีราคาร่วงหลุดจากการตรึงกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ทั้งนี้ stablecoin ก็ถือว่าเป็นคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งที่ควรจะรักษามูลค่าแบบ 1 ต่อ 1 ไว้กับสินทรัพย์อื่นๆ เช่นดอลลาร์สหรัฐครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับมีมูลค่าของ stablecoin ที่ชื่อว่า TERRA หรือว่า UST หลุดจากการตรึงมูลค่ากับดอลลาร์สหรัฐ และนำไปสู่ปฏิกิริยาลูกโซ่ที่ทำให้มูลค่าโดยรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนั้นลดลงมาหลายแสนล้านดอลลาร์ อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้นำ IMF ยังชี้ให้เห็นว่าคริปโตเคอเรนซีสามารถที่จะเสนอการให้บริการที่รวดเร็ว ต้นทุนต่ำกว่า และเข้าถึงบริการทางการเงินได้มากขึ้น พร้อมทั้งเสริมนะครับว่าถือเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลก ในการที่จะติดตั้งระบบป้องกัน และให้ความรู้ความเข้าใจกับนักลงทุนครับ คุณโจชิว่ายังตั้งข้อสังเกตเพิ่มนะครับว่าสินทรัพย์หลากหลายประเภท ก็มีระดับความเสี่ยงที่แตกต่างกัน เช่น stablecoin ที่สำรองด้วยเงินสด สินทรัพย์อื่น ๆ เมื่อเทียบกับ stablecoin ที่ใช้อัลกอริทึมในการรักษามูลค่า เช่น Terra ก็มีความแตกต่างกันอย่างมากครับ ในขณะที่การพูดคุยเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางหรือว่า CBDC โดยร่วมกับสมาชิกฟอรัมคนอื่น ๆ เช่นคุณฟรองซัว วิลรอย เดกาลัว ท่านผู้ว่าการธนาคารกลางของฝรั่งเศส ท่านยังคงปฏิเสธแบบไร้กังวลนะครับสำหรับแนวคิดที่ว่าธนาคารกลางต่างๆ จะค่อยๆสูญเสียความไว้วางใจของผู้คนไป เนื่องจากสกุลเงินดิจิทัล และการเงินแบบไม่ต้องผ่านตัวกลางนั้นจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผม ป๊อปณัฐพงศ์นำศิริกุลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมติดตามข้อมูลข่าวสารและคลิปวิดีโอดีๆ ก่อนใครที่นี่ที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ